นิยายเสียงเรื่อง เสียแรงได้เกิดใหม่ทั้งทีมาเป็นพ่อค้าหาบเร่ลูกติด โดยน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตาย ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ตอนที่ 35 ตอนจบ ขวัญเมืองได้ทำหนังสือไปหากลุ่มพ่อค้าคนกลางเพื่อขอเปิดการเจรจา พ่อค้าคนกลางพอได้รับหนังสือพวกเขาก็ถึงกับอึ้ง เพราะไม่นึกเลยว่าจะมีคนเขียนภาษาจีนได้ดีขนาดนี้ น่าสนใจ ช่างน่าสนใจจริงๆ ดังนั้นพวกเขาจะตอบกลับหนังสือและตั้งโต๊ะเจรจากับไม้มั่นทันที พอถึงวันที่เจรจา พ่อกำนันไม้มั่นขวัญเมืองพร้อมกับลูกน้องคนสนิทได้เดินทางมาถึงสมาคมของชาวจีน วันนี้ขวัญเมืองมาด้วยชุดกี่เพ้าสีแดงสดปักด้วยลายหงส์ทะยานฟ้า ตัดกับสีผิวขาวของขวัญเมือง ยิ่งทำให้ขวัญเมืองสวยสง่าน่าเกรงขามยิ่งขึ้น พ่อค้าชาวจีนเห็นว่ากลุ่มของพ่อกำนันผาดมาถึงแล้ว พวกเขาจึงรีบลุกมาทักทาย และพอจะดูออกว่าขวัญเมืองน่าจะมีความรู้เกี่ยวกับธรรมเนียมจีนพอสมควร เชิญเชิญนั่งก่อน พูดภาษาจีน มีคนไทยมาเป็นล่ามให้หนึ่งคน ทั้งหมดได้นั่งลง ฝั่งของพ่อค้าคนกลางมีประมาณ 20 คน มีทั้งพ่อค้าคนจีนและพ่อค้าคนไทย ฝั่งของพ่อกำนันผาดมีประมาณ3คน นอกนั้นเป็นผู้ติดตาม ขวัญเมืองได้เปิดประเด็นในการเจรจาทันที โดยที่เขาพูดภาษาจีน ซึ่งก็สร้างความตกใจให้กับกลุ่มพ่อค้าคนจีนเป็นอย่างมาก น้อยคนนักที่จะพูดภาษาจีนได้คล่องแคล่วขนาดนี้ สวัสดีครับทุกท่าน กระผมขอแนะนำตัวก่อน ผมชื่อขวัญเมือง เป็นสะใภ้ของพ่อกำนัน ขวัญเมืองผายมือไปยังกำนันผาดและไม้มั่นเพื่อเป็นการแนะนำตัว ท่านผู้นี้คือพ่อกำนันผาด และอีกท่านที่นั่งถัดมาก็คือคุณไม้มั่น สามีของผม จากที่กระผมได้ทำหนังสือขอนัดเจรจาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของข้าวเปลือกเพื่อสร้างความเข้าใจให้แก่กัน เนื่องจากปีนี้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ทำให้ชาวนาปลูกข้าวได้ผลผลิตเป็นอันมาก เมื่อถึงฤดูการเก็บเกี่ยวชาวนาก็เก็บเกี่ยวข้าวเปลือกได้มากกว่าทุกปี และหวังว่าจะขายข้าวได้เงินมาใช้หนี้และใช้จ่ายภายในครอบครัว เช่นเดียวกันกับครอบครัวของผม แต่เนื่องจากราคาที่พ่อค้าเสนอให้มาเป็นราคาที่กระผมและชาวนาคนอื่นๆขายให้ไม่ได้ เพราะถ้าขายไปแล้วได้เงินมาก็ไม่พอใช้หนี้ ดังนั้นเราเลยแก้ปัญหาโดยการทำยุ้งฉางข้าวเพิ่ม แต่พอดีว่าเราทำยุ้งฉางใหญ่เกินไปทำให้เหลือห้องว่างก็เลยรับจำนำข้าวของชาวนาที่เดือดร้อนจริงๆ เพื่อช่วยบรรเทา ถ้าราคาข้าวเปลือกสูงกว่านี้ ทางชาวนาก็จะนำข้าวเปลือกไปขาย เพื่อจะได้มีเงินมาใช้จ่ายหนี้ ค่าปุ๋ยค่ายาที่ได้ไปขอเชื่อจากร้านค้า และมีเงินใช้จ่ายภายในครอบครัวไม่ต้องเดือดร้อน พ่อค้าคนกลางหันไปปรึกษาหารือกัน และมีพ่อค้าคนหนึ่งเป็นตัวแทนได้พูดออกมา ถ้าทางเราปรับราคารับซื้อขึ้น ทางคุณจะยอมขายให้หรือไม่ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเราไม่ใช่พ่อค้า แต่การที่เรารับซื้อข้าวเปลือกเอาไว้ เพราะเรารอเวลาที่ข้าวเปลือกจะสูงขึ้น ในเมื่อท่านพูดออกมาแบบนี้ ก็อยากให้ท่านเสนอราคารับซื้อมาให้ทางเรา เพื่อที่จะได้คิดคำนวณก่อนตัดสินใจ กลุ่มพ่อค้าหันหน้าปรึกษากันสักครู่ก่อนที่จะเสนอราคามาให้ เดิมทีเราเสนอราคาในการรับซื้อข้าวเปลือกถังละ1 บาท แต่เมื่อทางเรารู้ปัญหาอย่างนี้แล้วก็ตกลงกันว่าจะเพิ่มราคาปรับซื้อเป็นถังละ 1.50 บาท ไม่ทราบว่าท่านพอใจในราคาที่เสนอให้หรือไม่ ขวัญเมืองพอจะทราบดังนั้น เขาจึงหันไปปรึกษาพ่อสามีและสามี เนื่องจากไม่ค่อยรู้ราคารับซื้อข้าวเปลือกที่ขายกันตามท้องตลาด ถ้าเขาให้ราคา 1.50 บาทก็พอขายได้อยู่ หมายมั่นตอบ ใช่แล้วลูกถังละ 1.50 บาท พ่อว่าก็น่าจะตกลงกันได้ เป็นราคาที่น่าจะพอใจทั้งสองฝ่าย กำนันผาดพูดเสริม แล้วที่เขาขายกันตามท้องตลาดราคาถังละเท่าไหร่จ๊ะ ราคาขายตามท้องตลาดน่าจะขายกันถังละ3 บาทจ้ะ ขวัญเมืองเมื่อได้ข้อมูลจากหมายมั่นแล้ว เขาจึงหันไปคุยกับพ่อค้าคนจีนต่อ ทางเราขอเพิ่มราคาอีกสักหน่อยได้ไหมจ๊ะ พ่อค้าคนจีนเริ่มชักสีหน้า ความจริงราคา1 บาท 50 สตางค์ก็ถือว่าไม่มากไม่น้อยแล้วนะ แล้วนี่จะมาต่อรองราคาอะไรอีก กระผมตกลงว่าจะขายข้าวทั้งหมดให้ แต่ขอราคาถังละ2 บาท ปั้ง อะไรนะ ถังละ2 บาท มันจะมากเกินไปแล้ว คนจีนหนึ่งในพ่อค้ากลุ่มนั้นตบโต๊ะด้วยความไม่พอใจ หมายมั่นกับกำนันผาดถึงจะฟังภาษาจีนไม่ออก แต่ก็พอจะเดาได้ว่าขวัญเมืองอาจจะไปพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้กลุ่มพ่อค้าไม่พอใจ ขวัญเมืองเองก็เช่นเดียวกัน พอเห็นท่าทีของพ่อค้าคนกลางก็รู้ว่าราคาที่ต่อรองที่เสนอไปสร้างความไม่พอใจให้แก่กลุ่มพ่อค้า เพราะถือว่าราคาถังละ2 บาทเป็นราคาที่สูงพอสมควร แต่จะมีหรอที่คนอย่างขวัญเมืองจะกลัว ทางเราจะนำข้าวเปลือกมาตากให้แห้งในระดับที่สามารถเก็บเอาไว้ได้นาน และอีกอย่างเรามียุ้งฉางที่ใหญ่จุข้าวเปลือกได้มากเพียงพอสำหรับการขายทั้งปี ท่านไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บรักษา เหล่าพ่อค้าเมื่อได้ยินดังนี้ พวกเขาก็มีสีหน้าที่อ่อนลง ใช่แล้วพวกเขามีปัญหาเรื่องการเก็บรักษาข้าวเปลือก ทุกวันนี้พวกเขาต้องเสียเงินเพิ่มไปเช่าพื้นที่เก็บข้าวเปลือก และต้องจ้างคนมาดูแล พวกเราขอเวลาปรึกษากันสักครู่ เชิญท่านรับน้ำชาก่อน กลุ่มพ่อค้าชวนกันไปปรึกษากันอีกห้องหนึ่ง ขวัญเมืองจึงหันไปคุยกับพ่อกำนันกับไม้มั่น พ่อกำนันจ๊ะ พี่ไม้ ขอให้ไว้ใจขวัญ ขอให้กลับไปถึงเรือนก่อนแล้วขวัญจะเล่าเรื่องให้ฟังนะจ๊ะ ไม้มั่นเอื้อมมือมาจับมือของขวัญเมือง แสดงให้เห็นว่าเขาเข้าใจและไว้ใจขวัญเมือง สักครู่กลุ่มพ่อค้าก็กลับมาที่ห้องเจรจาเหมือนเดิม เอาล่ะ พวกเราตกลงกันได้แล้วว่าจะรับซื้อข้าวเปลือกตามราคาที่เสนอมา คือถังละ2 บาท และอยากทราบว่าทางท่านจะสามารถขายข้าวเปลือกให้เราได้เมื่อไหร่ ขอบคุณท่านมากที่รับข้อเสนอ ท่านต้องการข้าวเปลือกจำนวนเท่าไหร่ รอบแรกอยากได้สัก5 ตัน อีกประมาณ3 เดือนอยากได้อีก5 ตัน ท่านสามารถส่งให้ได้หรือไม่ ทางเราสามารถส่ง5 ตันได้เลยทันทีถ้าเงินพร้อม ถ้าอย่างนั้นก็ตกลงตามนี้ แล้วทางเราจะนัดกันให้มาทำสัญญาในอีก3 วันข้างหน้า กระผมขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจและเห็นใจพวกเรา ถ้าอย่างนั้นพวกกระผมขอลากลับก่อนนะครับ และอีก3 วันให้หลังจะมาเซ็นสัญญาที่นี่ สวัสดีครับ ขวัญเมืองลุกขึ้นแล้วกล่าวขอบคุณ พร้อมทั้งกล่าวลา ชายหนุ่มคนนี้มันทั้งฉลาดหลักแหลม ใครได้เป็นคู่ครองถือว่าโชคดีจริงๆ ทั้งหมดพากันเดินทางกลับมาที่บ้านกำนันผาด ตลอดการเดินทางขวัญเมืองไม่พูดคุยเรื่องผลของการเจรจาเลย พ่อกำนันและไม้มั่นก็พอจะมองออกว่าเรื่องของผลการเจรจา ขวัญเมืองไม่ต้องการให้คนนอกรู้ ดังนั้นพวกเราต้องอดทนรอกลับไปถึงบ้านให้เรียบร้อยก่อน ฮะ อะไรนะ ข้าวเปลือกถังละ2 บาท ไม้มั่นถึงกับเก็บอาการเอาไว้ไม่อยู่ ทำไมเขาถึงมีเมียที่กล้าหาญชาญชัยแบบนี้ เขาคิดว่าขายข้าวเปลือกได้ถังละ1 บาท 50 สตางค์ก็ถือว่าเยอะแล้ว แต่ว่าเมียของเขากลับขายข้าวเปลือกได้ราคาถังละ2 บาท พ่อกำนัน พี่ไม้จ๊ะ ในเมื่อพี่ไม้กับพ่อกำนันก็เห็นดีด้วยกับราคาข้าวเปลือกถังละ 1.50 บาท เราจะรับซื้อของชาวบ้านในราคาถังละ 1.50 บาท แต่เราจะเอามาขายให้กับพ่อค้าคนกลางในราคาถังละ2 บาท เราจะได้กำไรจากส่วนต่างถังละ50 สตางค์จ้ะ รอบแรกเขาจะรับซื้อข้าวเปลือกของเราทันที5 ตัน ซึ่งข้าวเปลือกของเราก็มีพร้อมส่งอยู่แล้ว ไม่มีปัญหา และอีก3 เดือนข้างหน้า เขาก็จะซื้อเราอีก5 ตันจ้ะ ตามที่ขวัญคำนวณข้าวที่อยู่ในยุ้งฉางใหม่ ก็เพียงพอสำหรับการขาย2 รอบนี้ กำนันผาและไม้มั่นลองคำนวณเงินค่าส่วนต่างจากการขายข้าว2 รอบ เขาก็เห็นว่าเป็นเงินจำนวนมหาศาล กำไรมันเยอะมากเลยนะขวัญ ขวัญทำได้ยังไงจ๊ะ กำนันผาถึงกับยิ้มไม่หุบ เพราะแค่คิดคำนวณคร่าวๆ เขาก็เห็นจำนวนเงินที่เป็นกำไรมากโข ขวัญเมืองคนนี้ทำไมถึงเก่งและฉลาดอย่างนี้ บุญของลูกชายเขาที่มีเมียดี ขวัญ แต่พี่ไม้ยังไม่เข้าใจว่าถ้าเขาซื้อจากชาวนาเขาจะได้ในราคาถังละ 1.50 บาท แต่ถ้าเขาซื้อกับเราเขาจะได้ราคาถังละ2 บาท ถ้าเป็นแบบนี้ทำไมเขาไม่ไปซื้อกับชาวนาโดยตรงล่ะจ๊ะ พวกพ่อค้าเขามีปัญหาเรื่องการเก็บรักษาข้าวที่เขาซื้อมา สมมติว่าเขาซื้อจากชาวนาในราคาถังละ 1.50 บาท แต่เขาต้องไปเช่าโกดังและต้องจ้างคนมาดูแลอีก พอเขาคิดคำนวณแล้วว่าเขามีรายจ่ายมากกว่าการที่เขาซื้อจากเราถังละ2 บาท เขาเลยเลือกที่จะซื้อจากเรามากกว่า ถึงจะซื้อในราคาที่แพงกว่าก็ตาม อ๋อ พี่ไม้เข้าใจแล้วจ้ะ 3 วันต่อมา ไม้มั่นได้ลงนามในสัญญาซื้อขายข้าวเปลือกกับพ่อค้าอย่างเป็นทางการ และกำหนดส่งมอบข้าวในอีก7 วันข้างหน้า ขวัญเมืองเห็นว่าปัญหาทุกอย่างจัดการเรียบร้อยดีแล้ว เขาก็ขอตัวลากลับบ้าน ไม้มั่นพอรู้ว่าเมียกับลูกจะกลับไปอยู่ตระกูลวรเดชสกุลโชติ ก็ถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ ใครจะว่าอะไรก็เถอะ แต่ชีวิตนี้เขาขาดเมียกับลูกไม่ได้จริงๆ ขวัญพี่ขอร้อง ขวัญกับลูกมาอยู่กับพี่ที่นี่เถอะ ขวัญรู้ไหม แค่พี่คิดว่าวันพรุ่งนี้ไม่มีขวัญกับลูกอยู่ที่บ้านหลังนี้ ใจของพี่แทบจะขาด ไม้มั่นกอดขวัญเมืองเอาไว้แนบอก น้ำตาของลูกผู้ชายมันก็ไหลลงมาอย่างไม่รู้สึกอายใคร พี่ไม้จ๊ะ แล้วจะให้ขวัญอยู่ในฐานะอะไรกันล่ะจ๊ะ ขวัญเป็นแม่ของลูก ขวัญต้องอยู่ในฐานะเมียของพี่เท่านั้น จะให้อยู่ในฐานะอื่นได้อย่างไร แต่เราสองคนยังไม่ได้แต่งงานกันเลยนะจ๊ะ งั้นแต่งงานกันนะ แต่งงานกันวันพรุ่งนี้เลยดีไหม แต่งก็แต่ง ขวัญนึกว่าพี่จะไม่อยากแต่งงานกับขวัญเสียแล้ว โธ่คนดีของพี่ พี่อยากแต่งงานกับขวัญทุกวัน แต่พี่กลัวว่าขวัญจะปฏิเสธพี่เหมือนคราวที่แล้ว ตอนนั้นพี่แทบจะบ้าตายเลยรู้ไหม พี่รักขวัญมากนะ รักมาก เป็นรักแรกและรักเดียวของพี่ ขวัญก็รักพี่ไม้จ้ะ รักพี่ไม้คนเดียวมาตลอด พี่สัญญาจะรักขวัญคนเดียว จะไม่มีใจให้ใครอื่น จะดูแลขวัญกับลูกเป็นอย่างดี พี่ให้สัญญา จบบริบูรณ์
กดติดตาม กด Like กด Share กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ เพื่อที่จะไม่ต้องพลาดตอนต่อไป หรือเรื่องใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ